เอาสาม ชิมเลยนะครับ
เอ้าไม่เห็นป้อนเสือ
เอ้ยก็จับมือได้จับมือเขาใส่ดิ
ให้ทีละคู่เลย
จับมือเขาใส่หน่อยแล้วจับมือใส่แล้วอาหารอยู่ตรงไหนอาหาร อันนั้น อันนั้นส้มตำ
ปากให้หาเอาปากอ่ะ
ให้หาเอาให้หาเอา หาเอาหาเอา แหมที
เขาให้คู่นู้น
แย่ให้ถูกเด้อตรงไหนปากตรงไหนจมูกแย่ให้ถูกเด้อ
ตาทานส้มตำเหรอคะ
พี่เน่งพี่เน่งเอาพี่เน่งจะป้อนหรือพี่ชายจะป้อนเอาพี่ชายป้อน เอาพี่ชายป้อนพี่เน่ง อย่าปิดปากนะแย่เลยพี่แย่เลย แย่แย่เอาอย่ามือออกเอาคำดูก่อนคำดูก่อน คำดูก่อนเอามือแตะก่อนแตะก่อนแตะก่อนเอาไหนเอา นั่นแหละมือค่อย เอา มะละกอไม่มีเอาอยู่ไหนเอา ปากอยู่ไหนปาก ปากไม่เหลืออะไรเอาปากเอาแย่ เอาอันไหนส้มตำอันไหน อันไหนผักส้มผักแดงต่างกันด้วยเอา
แต่ละคนเอาใครจะกินใครล่ะทีเนี้ยยายเจ้ย
กว่าจะสำเร็จ พี่ชายสำเร็จพี่ชิมรสชาติเป็นไงบ้าง โอ้ยอร่อยเลยเหรอ โอ้ยอร่อยมีเปรี้ยวด้วย
จานนี้ชิมหรือยัง
ยัง ไม่ถึงป้อนเสือ
ฝั่งนี้ล่ะอะไรบ้างนะคุณจิมมี่กับพี่ละวัน นี่ก็กินอย่างเดียวเลยไม่รู้อร่อยไม่อร่อยยัดอย่างเดียวเลย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อย อย่ายัดนิ้วเข้าไปด้วยดินี่ก็ยังยัดไปเลย เดี๋ยวก็กัดนิ้วเอานิ้ว นิ้วลูกเรียนมาเอา เรียนมา นี่จิ้มเลย อย่ายัดนิ้วนะป้าเดี๋ยวเคี้ยว เอายัดนิ้ว
ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง โอ้โห
เอียงไม่เอียง
น่าอร่อยสุด
เสิร์ฟน้ำเลยแก้วนึงเอาแล้วเสิร์ฟน้ำเลยเสิร์ฟน้ำหน่อย เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ไม่เผ็ดได้ไงตักพริกอย่างเดียวเลย
นี่นะครับนี่คู่หนึ่งนะ
อาบน้ำผู้อาบน้ำปลาร้าเลยค่ะตอนนี้
เอาเลย
เออ โอ้
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเลย หมดเสียงเลยทุกคนหมดเสียงอ่ะ
โอ้ยยังไม่อยากอิ่มเด้เนี่ย เปิดตากินหมด
พี่เสือเหมาเลยนะครับจานนี้พี่เสือเหมานะครับโอ้โห
ชนะแน่
คู่นี้ยังมันเลยคู่นี้
โดนปาก โอ้ยแม่เอาใจจัง เอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันพริก เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวจะป้อนแม่ทีแล้ว
เอาป้อนแม่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ป้อนแม่ถินบ้างนะ เอานะตรงมาตรงมา
อาปากอาปาก ปากแน่นขนาดเลย
แม่นแม่น
ยอด
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เอาปากเอาปากไม่ทีนะปากเอาไปป้อนเสือ
เอาตรงตรง โอ้